สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel ดูดวงกับกุ้งแช่นะคะ กุ้งจะทำนายดวงชะตาให้กับชาวราศีเมถุนนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมปี 2560 นี้นะคะ ค่ะ ฝากชาวเมถุนนะคะ กด like กดแชร์ กด Subscribe แทนค่าครูให้กุ้งด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นการดูดวงการกุศลนั่นเอง ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ แล้วก็สำหรับท่านที่อยากดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ ติดต่อ add ไลน์เข้ามาได้ค่ะที่ Line @kungchae นะคะ ขอให้ไพ่ทาโร่นะคะ ช่วยทำนายดวงชะตาให้กับชาวราศีเมถุน นะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม 2560 นี้ด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้ ในเรื่องของการงานนะคะ การงานนะคะ เดือนนี้เขาบอกว่าคุณโดดเด่นในเรื่องของการเจรจาติดต่อสื่อสารนะคะ จะเจรจาอะไรกับใครเนาะเขาเรียกว่าคุณสามารถจะโน้มน้าวพูดคุยให้ธุรกิจสำเร็จได้ง่ายนะคะ เดือนนี้มันมีโอกาสในเรื่องของการงานเข้ามาจริงๆเนาะไม่ว่าจะเป็น Page of Wands หรือว่า Pentacle of ขอโทษค่ะ Page of Pentacles แล้วก็ Page of Wands นั่นเองนะคะ มันมีโอกาสในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินเข้ามาเขาเรียกว่ามันมีโอกาสที่จะได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะ แล้วมันก็โดดเด่นในเรื่องของการติดต่อสื่อสารเจรจาจริงๆ มันมีความสำเร็จนะคะ มีความสำเร็จเข้ามา เนี่ยมันจะมีโอกาสดีๆเข้ามาให้คุณได้ทำนะคะ ยังไงขอให้คุณศึกษาหาความรู้เพิ่มนะคะ The Hermit นะคะ หมายความให้คุณศึกษาหาความรู้เพิ่ม แล้วก็ดึงประสบการณ์ที่คุณมีนั่นแหละนะคะ ออกมาใช้ผลงานมันดูโดดเด่นมากๆจริงๆอะนะคะ ทั้ง The Sun นะคะ ทั้ง3ถ้วยมีความโดดเด่นมากๆจริงๆในเรื่องของการงานแต่ยังไงขอให้คุณพร้อมจริงๆเนาะเราค่อยลุยนะคะ4ดาบนะคะ มันมีอุปสรรคมันมีปัญหานะ ถ้าคุณไม่ได้พร้อมจริงๆนะคะ ขอให้คุณพร้อมทั้งเรื่องความรู้ประสบการณ์นะคะ ถามผู้ที่เชี่ยวชาญได้นะคะ ในด้านนั้นๆในงานใหม่ๆอะไรใหม่ๆที่มันมีโอกาสเข้ามาให้คุณได้ทำอ่ะมันดูดีมากๆในลักษณะที่คุณจะพึงพอใจ มากๆเลยทีเดียวนะคะ ในเรื่องของการงานตัวนี้ แต่ว่าต้องรอบคอบและระมัดระวังจริงๆ เพราะว่า มีไพ่เดอะมูนเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องรอบคอบเรื่องเอกสารหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ มันอาจจะทำให้เกิดผิดพลาดได้ นะคะมี3ดาบเข้ามาจะมันเป็นเรื่องของความรู้สึกอ่ะอาจจะหมายถึงเรื่องนะเรื่องเอกสารจริงๆอ่ะอย่าให้มันผิดพลาดให้มันรอบคอบจริงๆเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเสียเปรียบหรือว่ามีปัญหาได้จริงๆอะค่ะตอนนี้ไพ่ขึ้นชัดเจนจริงๆเนาะว่าจะมีโอกาสดีๆมีคนมอบโอกาสดีๆมีโอกาสดีๆที่มันจะเข้ามาให้คุณทำเกี่ยวกับงานใหม่ๆอะไรใหม่ๆหรือสำหรับท่านที่ต้องการจะเปลี่ยนงานย้ายงานนี่มันโดดเด่นมากจริงๆนะคะแต่ถ้าไม่ได้เปลี่ยนงานมันก็หมายความว่ามันจะมีโอกาสนะคะมีโอกาสเข้ามาให้คุณได้ทำอะไรใหม่ๆซึ่งมันโดดเด่นในเรื่องของคำพูดจริงๆที่ต้องบอกสองไม้การเจรจานะคะเนาะนักมายากลพ่นไฟนะคะคือคำพูดคุณมัน เป็นมิราเคิลคุณสามารถพูดให้ดีพูดให้ปังได้จริงๆนะคะเนาะใช้คำพูดของคุณให้เป็นประโยชน์นะคะเจรจาติดต่อสื่อสารโน้มน้าวนะคะ คู่ค้าเจ้านายเพื่อนร่วมงานทุกอย่างให้มันดีได้แต่ว่าต้องรอบคอบและระมัดระวังจริงๆนะคะในเรื่องของเอกสารต่างๆอย่าให้มันผิดให้มันพลาดเนาะแล้วก็จริงๆเรื่องคำพูดก็สำคัญอ่ะถ้าคุณพูดดีมันดีไงแต่ถ้าคุณพูดให้พังมันดูแย่เลยนะมันดูมีปัญหาหนักๆได้เลยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเลือกพูดแต่สิ่งดีๆนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินไพ่บอกว่าอย่างที่บอกเนาะงานตัวใหม่อะไรใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยมันเริ่มจะให้ผลตอบแทนที่ดีกับคุณนะคะแล้วก็มองไปถึงว่ามันโดดเด่นในเรื่องของการงานเขาเรียกว่าผลงานมันดีเยี่ยมจริงๆแต่ว่านะคะเรื่องของการเงินเนี่ยเขาเรียกว่า เงินงานมันดีจริงๆอ่ะแต่ว่าคุณต้องระวังและรอบคอบมากๆจริงๆนะคะเนี่ย The Star เนาะ The Sun นะคะเขาเรียกมันโดดเด่นจริงๆเรื่องงานเรื่องเงินแต่ว่าคุณต้องรอบคอบระมัดระวังมากๆนะคะในเรื่องของเอกสารอ่ะถ้ามันผิดพลาดนอกจากมันจะเสียหายเรื่องงานแล้วมันลามไปถึงเรื่องเงินด้วยเนาะอาจจะหมายถึงการเสียค่าปรับอะไรถ้าคุณผิดพลาดนะมีโอกาสจะเสียค่าปรับหรือหมายถึงว่า เขาเรียกว่าการเงินคุณอาจจะสะดุดได้นะคะเพราะฉะนั้นให้รอบคอบมากๆจริงๆส่วนหรือหมายอีกนิดนึงของไพ่ใบนี้ค่ะถ้ามันผิดถ้ามันพลาดมีเกณฑ์ที่จะโดนปรับมีเกณฑ์ที่จะถูกเอาเปรียบด้วยเนาะกับคู่ค้ากับใครก็ตามนะคะตกลงทำสัญญากันอะไรให้มันรอบคอบจริงๆนะคะมีไม้ถืออยู่ข้างหลังเนาะเพราะฉะนั้นนะคะต้องรอบคอบมากๆจริงๆอย่าใจดีจนเกินไปนะคะดูสิเด็กคนนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสจับมือกันนะคะใจดีชะล่าใจเนาะเขาถือไม้ซ่อนอยู่ข้างหลังก็ไม่รู้อะนะคะเพราะฉะนั้นอย่าไว้ใจใครจนเกินเหตุเขาเรียกว่าไว้ใจได้ค่ะแต่ขอให้รอบคอบละกันในเรื่องเอกสารในเรื่องสัญญาการจับมือกันเป็นการทำสัญญาหรือว่าอะไรต่างๆนะคะแล้วก็ในเรื่องส่วนในของเรื่องเงินนะคะที่บอกว่ามันได้ผลตอบแทนมาก็จริงอะแต่มันเรียกว่ามันจะมีการถูกแบ่งถูกจ่ายออกไปมันเหมือนคุณยังไม่ได้เต็มๆนะคะในเรื่องของการเงินหรือในลักษณะที่รายได้ในปีนี้มันได้เข้ามาคุณก็ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรที่มันเหมือนอาจจะฟิกเวลาก็ได้คุณจะต้องแบ่งต้องจ่ายอะไรออกไปนะคะอาจจะยังไม่ได้มีเงินเก็บเงินก้อนโดดเด่นนะแต่มันมีลักษณะเงินใหม่รายได้อะไรที่มันเข้ามาผลตอบแทนดีๆที่มันเข้ามานั่นเอง ค่ะถามถึงเรื่องโชคลาภค่ะ เรื่องโชคลาภสำหรับชาวราศีเมถุนมีไหมมีนะคะ1เหรียญเนาะมีโชคอยู่เหมือนกัน แต่ดูเป็นทุกขลาภเหมือนกันนะเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเขาเรียกว่ามีได้นะคะ มันมี2กรณีดีกว่าเดทเนาะมันอาจจะมีเรื่องของการหายก่อนเราได้มาซึ่งของใหม่อย่างนั้นก็ได้อาจจะมีการเสียไปก่อนเราถึงจะได้มาหรือการได้มาซึ่งโชคนะคะแต่ว่าก็ถูกเอาเปรียบหรือว่า ถูก อะไรบางอย่างเพราะฉะนั้นนะคะขอให้คุณรอบคอบจริงๆเนาะไพ่เตือนเยอะมากๆขอให้รอบคอบนะคะเงินเนาะมีมีดซ่อนอยู่ใต้เงินนะคะ นะเบากว่าดอกบัวดอกบัวคือความไว้ใจความใจดีของคุณนั่นแหละเนาะมันทำให้ คนที่เขาคิดไม่ซื่อนะคะเอาเปรียบคุณได้เพราะฉะนั้นจะเทรดอะไรจะแลกเปลี่ยนจะทำสัญญาอะไร ทำให้มันมีการยื่นหมูยื่นแมวทำให้มันอย่าเสียเปรียบใครนะคะแม้กระทั่งเรื่องโชคลาภเลยดูสิมันทุกเรื่องจริงๆนะคะ ค่ะ สำหรับเรื่องของความรักค่ะชาวราศีเมถุนเป็นยังไงบ้างคะคนโสด โอ้โอ้คนโสดนะคะมีเกณฑ์จริงๆเลยที่จะ <laughs> พบรักอย่างกระทันหันนะคะ มีเกณฑ์ที่จะพบรักอย่างกระทันหันคนนี้นี่แบบโชคชะตาส่งมาให้เลยเขาเรียกว่ามันถูกใจคุณมากๆจริงๆอ่ะ เป็นคนที่คุณรู้สึกถูกใจมากๆนะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆอย่างนั้นก็ได้นะคะลักษณะคือเป็นผู้ชายธาตุดินเป็นคนธาตุดินนะคะโดดเด่นมากๆจริงๆคนที่คุณถูกใจนะลักษณะคนที่คุณถูกใจคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ9ถ้วยนะคะ The Sun นะคะ Page of Pentacles นะคะ King of Pentacles เนาะเป็นผู้ชายธาตุดินหรือว่าเป็นชาวธาตุดินดีกว่าเนาะสำหรับ ชาวราศีเมถุนที่จะเจอคนที่ถูกใจอย่างกระทันหันอย่างไม่คาดคิดนะคะในเดือนนี้ธาตุดินคือคนที่มีลักษณะนิ่งๆสุขุมดูดีนะคะแล้วก็ค่อนข้างจะ เขาเรียกว่า เป็นคนที่หนักแน่นดีกว่านะคะแล้วก็จะมีราศีอะไรบ้างคะราศีมังกรนะคะราศีพฤษภแล้วก็ราศีกันย์นะคะที่จะอยู่ในกลุ่มของ ชาวธาตุดินนั่นเองนะคะแต่ว่า อาจจะต้องระวังนิดนึงเนาะเขาบอกว่าโชคชะตาส่งมาให้เจอกันอย่างกระทันหันก็จริงอะแต่คุณมีไพ่เดอะมูนอยู่นะคะมีไพ่สามดาบแทงหัวใจอยู่นั่นหมายความว่าเนาะมันอาจจะมี เขาเรียกว่าบุคคลที่3นะคะเข้ามา มันเป็นเรื่องของคน3คนดีกว่า เป็นไปได้ทั้ง2ลักษณะ ว่าอาจจะเป็นคนที่คุณถูกใจเนี่ยเขาอาจจะมีคนที่คุยอยู่คนที่ชื่นชอบอยู่แล้วนะคะเพราะลักษณะเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆจริงๆอะนะคะเป็นไปได้ที่เขาจะมีคนอยู่แล้วหรืออาจจะเป็นตัวคุณนี่แหละที่มีคนคุยอยู่แล้วแล้วมีคนนี้เข้ามาอีกมันเลยทำให้เหมือนกับเป็นเรื่องของคน3คนทำให้คุณรู้สึกเครียดรู้สึกกดดันรู้สึก ไม่รู้จะเลือกใครจะทำยังไงดีลักษณะนั้นเลยนะคะสำหรับคนโสดเนาะ จริงๆอีกมีนิ่งนึงมันก็หมายถึงให้ระวังด้วยเนาะระวังในเรื่องของอะไรล่ะระวังเรื่องของการ ความเขาเรียกว่าการ ผิดหวังเสียใจนะคะ แต่ยังไงอย่างที่บอกเนาะขอให้คุณสตรองนะคะคุณผ่านอะไรมาเยอะแล้วสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกในทุกๆเรื่องจริงๆขอให้คุณรอบคอบและระมัดระวังนะคะจริงๆอยากจะบอกว่ามันมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาเนี่ยสองที่เห็นเด่นๆก็จะมีอยู่2คนนะคะชาวราศีธาตุดินกับธาตุไฟนั่นเอง อาจจะมีคนธาตุไฟกุ้งมองว่าธาตุไฟเนี่ยนะคะเนี่ยสองคนเนี้ยมันจะทำให้คุณแบบ เหมือนเป็น3คนอะนะคะธาตุดินกับธาตุไฟทำให้คุณเหมือนแบบ การโกหกหลอกลวงนี่กุ้งมาอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะที่เหมือนกับต้องสลับสับรางอย่างนั้นก็ได้หรืออาจจะหมายถึงว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขาโกหกปิดบังอะไรคุณทำให้คุณรู้สึกไม่โอเคก็ได้เช่นกันมันเป็นไปได้ทั้งสองด้านตัวคุณเองอาจจะแบบต้องปิดบังอีกคนนึงไว้ก็ทำให้คุณรู้สึกแย่เองอะหรือเขาปิดบังอะไรบางอย่างคุณทำให้คุณรู้สึกแย่ก็เป็นไปได้นะคะยังไงคนโสด <laughs> นะคะชาวราศีเมถุนนะคะขอให้โชคดีเนาะเลือกให้ดีเลือกให้ได้ <laughs> นะคะว่าคนไหนที่เหมาะกับคุณมากกว่ากันค่ะสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะชาวราศีเมถุน คนที่มีคู่แล้วเนาะเดือนนี้เขาบอกว่า นะคะคู่ของคุณนะเขาเรียกว่าอาจจะมีปัญหาอะไรเข้ามานะคะมีปัญหาอะไรเข้ามาเรื่องบุคคลที่3เหมือนกันนี่แหละแต่ลักษณะดูเหมือนจะเป็นญาติผู้ใหญ่มากกว่าเนาะที่จะเข้ามาแบบทำให้คุณมีปัญหากันน่ะแต่เขาบอกว่าคุณสองคนก็จะฝ่าฟันอุปสรรคปัญหากันไปได้นะคะ เนาะมันมีไพ่เดอะมูนเข้ามามีเรื่องเข้ามาให้คุณเครียดอาจจะเป็นบุคคลที่3นี้จริงๆนะคะที่เข้ามา ไม่เห็นด้วยหรืออะไรก็ตามทำให้คุณแต่คุณสองคนก็ยังอยู่คู่กันอยู่ข้างกันนะดูเหมือนปัญหามันเข้ามาจะทำให้คุณรักกันมากกว่าเดิมซะอีกนะคะ8ไม้เนี่ยมันมีความแน่นแฟ้นมันมีความสนิทสนมมีความ เขาเรียกว่ารักกันมากขึ้นก็ได้อะ The Empress เนาะสำหรับคุณผู้หญิงนะคะเขาเรียกว่าแฟนค่อนข้างจะเกรงใจ <laughs> ลักษณะนั้นเลยจริงๆนะคะรักคุณผู้ชายก็มันเป็นดวงเขาเรียกไพ่นารีอุปถัมภ์เหรอลักษณะนั้นนะคะ คุณผู้หญิงก็คุณผู้ชายเกรงใจส่วนคุณผู้ชายก็แบบดวงคุณผู้หญิงอุปถัมภ์อย่างนั้นเลยนะคะหมายความว่าอะไรอยู่ด้วยเราโชคดีอยู่ด้วยเราเฮงอย่างนั้นก็ได้อยู่ด้วยคู่ของคุณคนนี้อยู่ด้วยกันแล้วมันส่งเสริมกันนะมันมีเดอะซันจริงๆนะคะแต่ว่ามันมีอุปสรรคมันมีปัญหาเข้ามาจากบุคคลที่3แต่ว่าคุณก็จะผ่านมันไปได้เนาะนะคะขอให้คุณหนักแน่นนะคะเดือนนี้ขอให้ชาวราศีเมถุนหนักแน่นกับทุกๆเรื่องที่เข้ามานะคะกับ The Moon ที่เข้ามานะคะ ค่ะ ส่วนสุขภาพของชาวราศีเมถุนค่ะ สุขภาพเป็นไงบ้างคะ ระวังโรคเครียดเนาะ โรคเครียด โรคคนแก่ โรคคนแก่คืออะไร อายุเท่านี้เองนะคะ โรคคนแก่เกินอายุเข้ามาแล้ว นั่นเองเนาะ แล้วก็ ระวังเกี่ยวกับเรื่องของยานะคะ เขาเรียกว่าอะไร อย่าใช้ยาจนมากเกินไปเนาะ ให้ใช้อะไรที่มันเป็นธรรมชาติบ้าง เอะอะปวดหัวกินยาปวดตัวกินยาไม่โอเคนะคะ เนาะ ขอให้ใช้อะไรที่มันเป็นธรรมชาติจริงๆจะดีกว่า มันเป็นไพ่ยาเสพติดสารเสพติดอะเนาะ เพราะฉะนั้นกุ้งจะครอบคลุมไปถึงทุกยานั่นเองนะคะ พยายามลดละเลิกนะคะ สารเคมีทุกชนิดนะคะ พยายามใช้ธรรมชาติบำบัดดีกว่านะคะ ปวดเมื่อยตัวก็ไปออกกำลังกายค่ะ ไพ่อยากบอกอยากเตือนอะไรชาวราศีเมถุนนะคะ เนาะเขาบอกว่าในเดือนนี้นะคะ เหมือนคุณ <coughs> เนาะในเรื่องของความรักนะคะ จะเน้นเป็นเรื่องของความรัก จริงๆอย่างที่บอกนะ เป็นลักษณะที่อาจจะมีปัญหาอะไรเข้ามานะคะทำให้คุณเหมือนมีปัญหาอะไรกัน แต่ว่าสุดท้ายเราก็มีโอกาสกลับมาดีกันนั่นแหละ บุคคลที่3นะคะ ที่จะเข้ามาทำให้คุณมีปัญหากันจริงๆอะ ทั้งคนโสดคนมีคู่เลยอะค่ะ แต่มันมีโอกาสที่จะกลับมาแฮปปี้ได้นะ มันไม่มีไพ่ที่จะเลิกลาหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ มันมีเกณฑ์ที่จะแฮปปี้สุขสมหวังกันได้เนาะ ดูสิ ซ้อน3เลยทีเดียว <laughs> นะคะ มันเขาเรียกว่าสมานฉันท์ได้นั่นเอง โอเค ค่ะ สำหรับบทสรุปค่ะของชาวราศีเมถุน นะคะ งานใหม่ๆ อะไรใหม่ๆ ประสบการณ์ใหม่ๆเนาะ The Fool นะคะ มันท้าทายคุณ มันทำให้คุณอยากจะทำนะคะ สนุกกับมันนะคะ แล้วก็เนี่ยจริงจังด้วย ขอให้พร้อมจริงๆ เตรียมทุกอย่างให้พร้อมนะคะ ความรู้ความสามารถนะคะ แล้วคุณจะทำมันออกมาได้ดีจริงๆ งานใหม่ๆ อะไรใหม่ๆ มันดูก้าวหน้าจริงๆ แต่ยังไงยังไงก็ต้องระวังจริงๆเนาะ ยังมี10ดาบปักหลังติดมานะคะ The Moon ก็ยังเตือนอยู่ในทุกๆคำถามในทุกๆเรื่องจริงๆ เพราะฉะนั้นระวังรอบคอบทุกเรื่องนะคะ โอเค เนาะ กรณีที่มันมีปัญหา มันผิดพลาดนะคะ เราไม่ได้ระมัดระวังหรือระวังแล้วก็ยังมีผิดพลาดมีปัญหาทำให้คุณรู้สึกเสียใจไม่สบายใจไม่โอเคเนาะ ทั้ง10ดาบทั้งจริงๆนะคะ มันมีเกณฑ์สูงจริงๆเรื่อง The Moon นะ เพราะฉะนั้นขอให้คุณผ่านมันไปให้ได้นะคะ คิดว่ามันเป็นบททดสอบเนาะที่เข้ามาทดสอบคุณ ถ้ามันมีการสูญเสียไปแล้ว ไม่ว่าจะเสียความรู้สึกเสียใจเสียอะไรก็ตามอ่ะเนาะ อย่าไปยึดติดกับมัน อย่าไปวิตกกับมันจนมากเกินไป ถ้ามันจบไปแล้วก็ให้มันผ่านไปนะคะ เนาะ ปัญหาต่างๆที่เข้ามาขอให้คุณใช้ความอดทนนะคะ ความหนักแน่น อย่างที่บอกจริงๆว่าคุณได้ Page of Pentacles นะคะ ปีนี้ขอเดือนนี้นะคะ ขอให้คุณหนักแน่นกับทุกๆเรื่องจริง ปัญหาที่มันเข้ามาเนี่ย มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกเจ็บนะคะ นั่งอยู่บนตะปูรู้สึกเจ็บ รู้สึกไม่โอเคจริงๆ รู้สึกเสียใจอะไรก็ตาม ขอให้คุณนิ่งสงบสยบเคลื่อนไหวนะคะ ขอให้คุณเนาะ เห็นไพ่พระไหมคะอยู่ไกล ขอให้คุณเขาเรียกว่าปล่อยวางนะคะ นิ่งไว้ แล้วก็ระวังในเรื่องของเขาเรียกว่าควบคุมอารมณ์เอาไว้อะไม่แสดงออก ไม่โต้ตอบ ไม่อะไรทั้งสิ้นนะคะ แล้วมันจะดีกว่าที่คุณจะไปมีปัญหาอะไรกัน ไพ่เทียนดับเนาะ ไม่ใช่การจบ ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นแค่ปัญหาที่เข้ามา มันอาจจะทำให้มี เขาเรียกว่ามีการหยุดการพักนะคะ คุณจะจุดเทียนแล้วไปต่อได้นะคะ คุณพักได้ แต่คุณไปต่อได้นะคะ ท้อได้แต่ไม่ถอยนั่นเองนะคะ ขอให้ชาวราศีเมถุนโชคดีนะคะ ผ่านทุกๆปัญหาไปได้ด้วยความหนักแน่นเนาะ แล้วก็ความรอบคอบระมัดระวังด้วยค่ะ ขอให้ชาวราศีเมถุนโชคดีมากๆนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาเนาะ ค่ะ ฝากกด like กดแชร์ กด subscribe แทนค่าครูให้ด้วยนะคะ สำหรับที่ท่านที่อยากดูดวงเป็นการส่วนตัวค่ะนะคะ แอดไลน์ @kungchae เข้ามาคุยกันได้ปรึกษากันได้ในทุกๆเรื่องเลย ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมรับฟัง ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจริงๆ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ